อำเภอเกาะช้างเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตราดที่มีธรรมชาติที่สวยงาม ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เกาะช้างเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้งหมด 66 เกาะของจังหวัดตราด และเป็นเกาะใหญ่อันดับ 3 ของประเทศไทยรองลงมาจากเกาะภูเก็ตและเกาะสมุย มีเนื้อที่ประมาณ 212 ตารางกิโลเมตร ลักษณะของเกาะส่วนใหญ่เป็นเขาสูง มีผาหินสลับซับซ้อน สภาพป่าโดยทั่วไปอุดมสมบูรณ์ มีทั้งน้ำตก ชายหาด และปะการังที่สวยงาม จากสถิติด้านการท่องเที่ยวเมื่อปี 2562 พบว่า มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเกาะช้างกว่า 1,200,000 คน เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยกว่า 800,000 คน ที่เหลือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกว่า 400,000 คน แต่เมื่อโควิด -19 ระบาดไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เกาะช้างก็เช่นเดียวกัน จำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ลดลง และจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แทบจะเป็นศูนย์ ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการทุกภาคส่วนบนเกาะช้าง หลายกิจการต้องปิดตัว ส่วนที่เหลือก็ต้องปรับตัวให้ธุรกิจอยู่รอด
ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาครับโควิด -19 นี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจพี่รุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ตั้งแต่ปี 62 นะครับรายได้ของอำเภอเกาะช้างดีกว่านะครับ มันจะมีรายได้ถึง จังหวัดตราด
ครับ
เกาะช้างเนี่ย 20,000 กว่าล้านนะครับ แต่เมื่อเกิดโควิดแล้วเนี่ยครับรายได้ปีแรกเราเป็นศูนย์นะครับฮะปีแรกเป็นศูนย์เลย ซึ่งไม่มีนักท่องเที่ยวและไม่มีอะไรผลกระทบถามว่ามากไหมค่อนข้างจะมากครับมากสุดๆเลยครับ
ครับ
ซึ่งการที่รายได้เป็นศูนย์ ย่อมมีผลกระทบกับเราอย่างค่อนข้างรุนแรงครับ
ครับ ในด้านของผลกระทบของโควิด -19 นะครับก็ อย่างแรกเลยคือโควิด -19 ก็ทำให้ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ ในเกาะช้างนะครับก็ อย่างหนึ่งคือส่วนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาครับโดยปกติครับนักท่องเที่ยวของเรา ซะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ก่อนอื่นเลยต้องเรียนตามตรงว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบแค่พื้นที่เกาะช้างแล้วก็จังหวัดตราดแต่ส่งผลกระทบไปยัง
ครับ
ภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
ก็หลายๆแห่ง จำมากกว่าครึ่งหนึ่งต้องปิดตัวไปนะคะ
อืม อืม
อีกส่วนอีกเกิน 50% เนี่ยก็ มีการลดจำนวนพนักงานลง นะคะหรือบางสถานประกอบการก็มีการจ่ายเงินเดือนพนักงานลดลง
อืม
ค่ะซึ่งก็ได้รับผลกระทบกันทั่วเลยค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยก็ยังมีพอขยับได้บ้างในบางช่วงที่ รัฐบาลมีการผ่อนปรนแต่พอมีการติดเชื้อขึ้นใหม่
อืม
รัฐบาลก็มีประกาศอย่างเข้มงวดก็ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยก็หยุดชะงักไป
ครับ
โอ้ยแน่นอนเลยครับถ้าเป็นธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยคืออัตราการ ท่องเที่ยว โดยรวมเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อืม
ปกติเนี่ยพอเราเปิดมาแต่ละเดือนเนี่ยเราจะเห็นในส่วนของอัตราการเข้าพักที่ค่อนข้างชัดเจนซึ่ง มันจะมีการเติบโตเป็นหลักแค่ 10% นะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยมันไม่มี booking ที่ เข้ามา เพื่อเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นสต็อกให้เราเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะดำเนินการยังไง นะครับก็คือผลกระทบหลักแล้วก็ชาวต่างชาติก็แน่นอนครับเดินทางไม่ได้
อืม อืม
เราก็เลยต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์มาดูในส่วนของเรื่อง ตลาดไทยเป็นหลักๆครับ
ครับ
มากต้องตอบเลยว่ามากนะคะในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการโรงแรมรีสอร์ท รถนะคะเรือ นะคะร้านขายของฝากนะคะแม้กระทั่งแม่ค้าแม่ขายที่เกี่ยวกับงานบริการด้านการท่องเที่ยว
อืม
กระทบหมดค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วปรับตัวกันยังไงครับ
คือต้องเรียนตามตรงว่าเราพยายามพยุงนะคะเราพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองในส่วนที่เราทำได้เรารับนักท่องเที่ยวที่เป็นไทยเราจะเห็นข่าวว่าการปิดและเปิดเป็นระยะซึ่งจังหวัดตราดเนี่ยมีความโชคดีว่าชุมชนในพื้นที่ค่อนข้างมีความป้องกันนะคะตัวเองระดับหนึ่ง
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ผู้บริหารจังหวัดเราค่อนข้างที่จะเห็นความสำคัญของผู้ประกอบการกับคนในชุมชน ก็ถ้าเกิดในกรณีมีการติดเชื้อเราก็ปิดแต่ส่วนที่มีการสถานการณ์และประเมินว่าการแพร่เชื้อลดลงก็เปิดให้คนทำมาค้าขายกันอีกเหมือนเดิมก็ถือว่าเราทำในส่วนที่ในจังหวัดตราดเรานะคะเพราะว่า
อืม
มีทั้งการค้าชายแดนมีทั้งอาหารทะเลแล้วก็มีทั้งภูเขา
ครับ
สวนผลไม้ก็ค่อนข้างที่จะกระทบแต่ก็ยังมีอาชีพที่สามารถสลับสับเปลี่ยนแล้วก็ บรรเทาไปก่อนได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เกือบ2 ปีที่ผ่านมานะครับที่เราเจอปัญหาโควิดเนี่ย มีผลกระทบมากนะครับทั้งเกาะเลย ซึ่งมี2ตำบล นะครับ นักท่องเที่ยวไม่ได้เดินทางข้ามมาบนเกาะช้าง ก็จะทำให้รายได้ของเราเนี่ย ขาดหายไปนะครับรายได้ หลักที่มาจากการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเช่นผู้ประกอบการโรงแรมนะครับ ร้านอาหารเรือนำเที่ยวรถนำเที่ยว แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเช่นของฝาก แม่บ้านนะครับพนักงานโรงแรมก็มีผลกระทบกันหมดครับ
แล้วปรับตัวกันยังไงครับในส่วนของภาคการท่องเที่ยวบนเกาะช้างเนี่ย ของพี่
หลังจากที่เราต้องมีการเลิกออฟมีทุกอย่างตามที่เราต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับจนวันหนึ่งที่เราได้พยายามที่ปรับตัวโดยการที่สร้างมาตรฐานความปลอดภัยขึ้นมาในอำเภอเกาะช้างในจังหวัดตราดด้วยนะครับ ก็ทำให้ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเราบ้างประปรายแต่ถามว่า มันได้เงินเท่ากับเม็ดเงินเท่ากับเมื่อก่อนไหมไม่ได้ครับเพราะว่าสาเหตุเพราะเราต้องลดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเช่นการ ค่าเช่าห้องเนี่ยจากเมื่อก่อนอาจจะได้ถึง100 บาทนะครับ แต่ปัจจุบันได้แค่20 บาทนะครับนี่คือการปรับตัวซึ่งลดราคาค่าใช้จ่ายในการของนักท่องเที่ยวนะครับมีโปรโมชั่นต่างๆเกิดขึ้นมาเลยทำให้ รายได้ ถึงแม้มีนักท่องเที่ยวมากขึ้นแต่รายได้ก็ยังไม่สามารถที่กลับไปที่เดิมได้ครับ
ก็คืออย่างที่ทราบเนี่ยธุรกิจโรงแรมเนี่ยเป็นธุรกิจที่ ใช้คนขับเคลื่อนเป็นหลักเลยนะครับคือไม่ว่าจะ product ดีแค่ไหนแต่ถ้าคนเนี่ย ไม่มีศักยภาพก็คือจบเช่นเดียวกันนะครับตัวผมก็คือแต่สิ่งที่เราต้องเริ่มทำก็คือเรื่องคน เพราะว่าคนเป็นต้นทุนหลัก แล้วก็เป็นต้นทุนที่สำคัญนะครับเราก็ต้องพยายาม ปรับตัวโดยการที่ลดนะครับ ลดสเกลนะครับลดเวลาเปิดนะครับแล้วก็ลดในการบริการในบางจุดเพื่อให้สอดคล้องกับรายได้แล้วก็รายจ่าย
ของเราการปรับตัวนะครับ คือเราก็ปรับตัวมา มี การขายให้พวกกลุ่มสัมมนาเยอะขึ้นนะครับ พอดีก่อนโควิดมาครับ เรามีการเปิดหอประชุม หอใหม่ซึ่งบรรจุคนได้เกือบ 300 คนนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก social distancing ก็เราจะจุได้เหลือแค่ 150 คนนะครับ เราก็เลยสามารถที่จะมีกลุ่มสัมมนากลุ่มอาจจะเป็นมาจากโรงเรียน หรือราชการในด้านนี้ครับ เขาก็จะสามารถที่จะ มาสัมมนากับเราได้
ถ้ามีโอกาสได้มาลองขับรถช่วงที่ยังล็อกดาวน์อยู่อะค่ะ จะพบเลยว่า เงียบเลย ร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยไม่เปิดเลยเปิด
ครับ
ขนาดร้านสะดวกซื้อเนี่ยยังปิดเลยค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าก็คือปิดกิจการกันไป แบบที่ไม่ได้มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวใดๆเลย
อืม
ก็คงเหลือแค่เพียงร้านที่เป็นร้านท้องถิ่น
ครับ
ขายให้กับคนท้องถิ่นด้วยกันที่ยังเปิดให้บริการอยู่
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็พอมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคะ
ครับ
พอมันเริ่มผ่อนปรนก็เริ่มมีคนขยับเปิด
อืม
อย่างล่าสุดที่พอรัฐบาลผ่อนปรนให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศได้เนี่ย
ครับ
เกาะช้างก็เป็นอีก สถานที่เป้าหมายที่คนกรุงเทพก็ชอบมา
อืม ครับ
นะคะหรือแม้แต่คนในภาคตะวันออกเองด้วยกันก็ดี
อืม
ก็เดินทางมาเกาะช้างเยอะเยอะขึ้นค่ะ
เกือบ 2 ปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับที่โควิด -19 นั้นส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวบนพื้นที่เกาะช้าง นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ลดน้อยลง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่กลายเป็นศูนย์ แต่ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงประชาชน ทั้งเรื่องโควิด free setting ทั้งเรื่องการระดมฉีดวัคซีนให้กับประชาชนบนพื้นที่เกาะช้างณจุดนี้ครับเกาะช้างพร้อมแล้วที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวภายใต้โครงการเกาะช้าง Together ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเกาะช้าง Together เนี่ยทำไมต้องใช้คำว่าเกาะช้าง Together สาเหตุมาจากว่าอำเภอเกาะช้างเนี่ยเป็นน่าจะเป็นเรียกว่าเมืองหลวงของการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดนะครับ
ครับ
ก็เลยใช้กิมมิคของเกาะช้างนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งรู้จักเกาะช้าง ถ้าเกิดเราเองเราใช้คำว่าตราด Together นะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติจะไม่รู้จักเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจึงต้องใช้เกาะช้าง Together ขึ้นมาครับเพื่อการประสานงานการรวมกลุ่มกันแล้วก็การเป็น Together จริงๆนะครับไม่ว่าเกาะช้างเกาะหมากเกาะกูดนะครับในอำเภอเมือง รวมทั้งชายฝั่งทั้งหมดรวมทั้งชายแดนด้วยครับผมครับ
ครับ
ครับก็เป็นการท่องเที่ยวที่มีมาตรการนะครับสร้างความมั่นใจและมีความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็สามารถบริหารจัดการในพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมได้นะครับแล้วก็สร้างความทำให้นักท่องเที่ยวมาเกิดความประทับใจนะครับและปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
อันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นจังหวัดตราดแต่ในภาพของการเปิดประเทศหรือเปิดจังหวัดต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเราต้องยอมรับก่อนว่าหนึ่งเกาะช้างเป็น เกาะที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยรู้จักมากที่สุด เหมือนเช่นเดียวกันค่ะเหมือนจังหวัดชลบุรี ทำไมเขาไม่ใช้ชลบุรี Move On เขาใช้พัทยา Move On นะคะ มันก็คือ keyword ในเรื่องของด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์นั่นเอง โดยใช้สิ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นที่รู้จักมากกว่า
อืม
มาเป็น keyword สำคัญ
ครับ
แต่หัวใจของมันนะคะ มันไม่ใช่แค่คำว่าเกาะช้าง แต่มันคำว่าคือ
อืม
together
อืม
นั่นหมายความว่าพื้นที่ที่เราจะร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกันเนี่ย ไม่ใช่แค่เกาะช้างอย่างเดียว
อืม
ตอนนี้เราก็พยายามผลักดันในส่วนของเกาะกูด
อืม
ในส่วนของพื้นที่อำเภอเมืองตราด แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ฝั่งชายแดนที่เป็นอำเภอคลองใหญ่ค่ะ
เปิดการท่องเที่ยวแบบเกาะช้าง Together เนี่ย คิดว่ามันจะเป็นการกระจายรายได้ไปทั่วทั้งเกาะเลยนะครับ กระจายรายได้ ทั้งผู้ประกอบการโรงแรมขนาดใหญ่รีสอร์ทโฮมสเตย์ ร้านอาหารร้านค้านะครับรถนำเที่ยวเรือนำเที่ยวจน ไปถึงเกษตรกรแล้วก็ชาวประมงนะครับเพราะว่า เกษตรกรเองชาวประมงเองก็ ป้อนวัตถุดิบเข้าสู่รีสอร์ทโรงแรมแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารนะครับก็คือในภาพรวมแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้ร่วมกันทั้งเกาะครับ
คำว่าเกาะช้าง Together เขาก็มีสองนัยยะตั้งแต่แรกนะคะว่า Together เนี่ยเราก็จะมีทั้งภาคประชาชน
อืม
ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ ภาครัฐ
อืม
ร่วมมือกัน เพื่อที่จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยกลับฟื้นเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
อืม
Together อีกนัยยะหนึ่งด้านการกายภาพ
ครับ
ตอนแรกเราโฟกัสว่าหมู่เกาะช้างเป็นพื้นที่นำร่อง
ครับ
แต่หมู่เกาะช้างเนี่ยเขาก็จะมีเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมาก
อืม
ซึ่งมันมีความจำเป็นทางด้านกายภาพที่เราต้องขายภาพรวมทั้งหมู่เกาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยให้เป็น concept ของเกาะช้าง Together
ครับ
นะคะ
ครับ
ตอนนี้นะครับ ก่อนในการที่ได้เปิดเกาะช้าง Together มาแล้วเนี่ยครับทำให้การท่องเที่ยวนะครับเริ่มจะดีขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวเริ่ม ทยอยเข้ามาในอำเภอเกาะช้างค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจาก Test to go หรือนักท่องเที่ยวที่เป็น domestic ที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเริ่มกลับเข้ามาที่ ในอำเภอเกาะช้างค่อนข้างมากโดยเฉพาะชาวต่างชาติเริ่มมามีการเข้ามาเยอะขึ้นครับมากขึ้น
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือผู้ประกอบการก็ดีมีความคาดหวังทุกท่านทุกคนต้องอยู่บนความหวังพื้นฐานของความหวังของตัวเองก่อนว่ามันจะได้มีกำลังใจนะคะว่าเราจะต้องยืนขึ้นมาให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะเร็วได้
ครับ
ส่วนจะเร็วได้ขนาดไหนเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมหรือ cover อะไรได้เพราะเชื้อโรคเขาก็ปรับเปลี่ยนไปตลอดนะคะแต่ถ้ามันกลับฟื้นมาเร็วได้ปกติมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่การคาดหวังของเราเนี่ยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ว่าขณะนี้เราเปิดได้ step แรกแค่นี้ มันดีแล้วค่ะ นะคะเราพอใจแล้วค่ะแต่ถ้ามันดีได้กว่านี้อีกไหมดีค่ะนะคะเราก็ พร้อมที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ
ณขณะนี้นะคะต้องยอมรับว่าในการเป็นพื้นที่ sandbox ของเกาะช้างเนี่ย นักท่องเที่ยวยังไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาพื้นที่ sandbox ที่เกาะช้างได้ตามแนวทางที่ทางศบคกำหนด ก็อาจจะต้องรอระยะเวลาอีกสักนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยากจะให้ผู้ประกอบการทุกๆท่านนะคะ พยายามจะ bundle package
ครับ
ร่วมกับพื้นที่อื่นๆที่เป็นพื้นที่รับนักท่องเที่ยวที่เป็นด่านใกล้สุวรรณภูมิก็ดีหรือ
อืม
ลงที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็ได้หรือภูเก็ตก็ได้หรืออู่ตะเภาก็ได้แล้วทำ bundle package
อืม
เดินทางมาเกาะช้างซึ่งเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบของ Test and Go ซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยให้นักท่องเที่ยวที่เขาอยากจะมาเกาะช้างเนี่ย
อืม
ก็ได้มาหลังจากที่ผลตรวจเขาอะผ่านแล้วเขาก็สามารถที่จะเดินทางมาเกาะช้างได้เลยอะค่ะอยากจะให้ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ย
อืม
หาช่องทางในการขายนะคะโดยไปผนวกรวมกับ
อืม
บริษัทนำเที่ยวก็ดีหรือ OTA ที่เป็น online Travel Agent ก็ดีในการที่จะไปผนวกรวมเขาเรียกว่าเป็นการ
อืม
bundle package นะคะ
ครับ
เพื่อให้เกิดการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติยังเกาะช้างในรูปแบบ
อืม อืม
Test and Go ค่ะ
อืมครับ
ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ดีนะครับที่ผู้ประกอบการทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยมาร่วมกัน แล้วก็สื่อสารในส่วนของข้อมูลสำคัญในหลายๆด้านไม่ใช่แค่ การขายการตลาดอย่างเดียวอันนี้รวมถึงตอนนี้เราต้องมองไปเรื่องสาธารณสุขด้วยนะครับซึ่งการมาจับมือร่วมกันแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณภาครัฐบาลนะครับที่ช่วยเหลือเรานะครับทำให้เกาะช้างเป็นเกาะช้างแซนด์บ็อกซ์ แต่ขณะนี้ปัญหาของเกาะช้างแซนด์บ็อกซ์เนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับถ้า รัฐบาลยัง ต้องเพิ่มการช่วยเหลือให้เราอีกนิดหนึ่งครับ คือขณะนี้ ระยะเวลา 5 ชั่วโมงที่มาเกาะช้างเนี่ย ในพระราชกิจจานุเบกษาที่ออกมาเนี่ย นักท่องเที่ยวไม่สามารถมาหาเราได้ เรางั้นเราขอ ความอนุเคราะห์จากภาครัฐนะครับ ช่วยให้เราเป็น1+6 คือ1คือคืนแรก สามารถพักอยู่ในบลูโซนของกรุงเทพนะครับสมุทรปราการหรือชลบุรีนะครับแล้ววันที่2เนี่ย เราก็ใช้รถที่เป็นชาพลัสนะครับซิลรูทมาที่ อำเภอเกาะช้างโดยตรงนะครับโดยที่มีอาจจะมีจุดพักรถที่จังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีนะครับก่อนถึงเกาะช้างโดยที่แต่ละสองแห่งนี้ก็เหมือนกันทั้ง ระยองและจันทร์เราจะอยู่ในเขต ที่เป็น มาตรฐานของชาพัฒน์ความปลอดภัยสูงนะครับ และก็นักท่องเที่ยวจะได้อยู่ในอำเภอเกาะช้างครบ7วันตาม มาตรฐานการกักตัวนะครับสาเหตุทำไมต้องมาที่เกาะช้างแค่1+6 เนื่องจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวเดิมๆนะครับที่เคยมาเกาะช้างทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึง request โดยตรงที่จะมาเกาะช้างแต่ถ้าเขาจะให้เขาไปอยู่ที่อื่นก่อน3วันหรือ4วันแล้วค่อยมาเกาะช้าง เขาไม่เลือกเกาะช้างแล้วครับเขาไปที่อื่นแน่นอนเขาไม่มาแล้วครับฮะ
จะมีการเปิดเนี่ยนะครับในพื้นที่ทั้งเรื่องจังหวัดตราดทั้งเกาะช้างผู้ประกอบการเราได้มีการเตรียมพร้อมหรือเตรียมที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้าง
ค่ะสำคัญมากต้องเรียนเลยว่าในการขับเคลื่อนส่วนหนึ่งเป็นส่วนของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็พวกสมาคมนะคะผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว เราศึกษาแล้วเรามีความเตรียมพร้อมไม่ว่าการจะทำมาตรฐานชาพลัส TSC ในพื้นที่แล้วก็มีการอบรมให้กับผู้ประกอบการเรานะคะส่วนหนึ่งชมรมร้านอาหารก็รับหน้าที่ในส่วนของการให้ความรู้นะคะแล้วก็อัปเดตข้อมูลด้านการท่องเที่ยวว่า step ต่อไปในการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราเริ่มจากคนในชุมชนเราก่อน เราต้องพร้อมก่อน
อืม
นะคะค้าขายในคนในชุมชนก่อนให้พร้อมก่อนก่อนที่เราจะรับคนที่เข้ามาในเที่ยวบ้านเรา
อืม
ด้วยความสบายใจคนในบ้านเราก็ต้องสบายใจก่อน
ครับ
ต้องปลอดภัยก่อนค่ะ
อืม
ก็เลยให้ มีความร่วมมือหลายๆด้านทั้งผู้นำผู้บริหารจังหวัดเองก็ให้การสนับสนุน ก็ทำให้เราสามารถลุกขึ้นได้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็เป็นที่ รู้สึกว่าในส่วนของเราผู้ประกอบการเรารู้สึกพึงพอใจ
ในส่วนของเราเนี่ยในระยะปีกว่านะครับ เราก็ ดูในเรื่องของความปลอดภัยของคนในชุมชนนะครับ ให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกัน โควิดนะครับการดูแลตัวเองนะครับการเว้นระยะห่าง แล้วก็เชิญชวนให้ไปฉีดวัคซีน ให้มีจำนวนมากที่สุดนะครับสร้างความรู้ความเข้าใจทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในช่วงของโควิดเนี่ย เราก็ตั้งจุดคัดกรอง นะครับห้ามผู้ที่ไม่มีความจำเป็นเดินทางเข้าออกในพื้นที่นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่า คนในชุมชนมีความปลอดภัยแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของการป้องกันโควิดพอสมควรนะครับ เราก็เลยพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยว ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาก็ต้องมีความปลอดภัยเช่นกัน ก็จะเป็นทั้งนักท่องเที่ยวเองทั้งเจ้าบ้านเอง มีความปลอดภัยด้วยกันนะครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาเที่ยวที่เกาะช้างนะครับแล้วถ้าเข้ามาเที่ยวเกาะช้างเนี่ย ก็อยากให้เที่ยวทั้งสองฝั่งนะครับทั้งเกาะช้างและเกาะช้างใต้เกาะช้างใต้คือฝั่งเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะครับถ้ามาที่นี่ท่านจะเจอกับ บรรยากาศและวิถีชีวิต ของคนในชุมชนนะครับเป็นวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านนะครับแล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่นพายเรือคายักครับนั่งเรือมาดหรือเรือแจวนะครับเดินสะพานชมป่าชายเลน ที่สลักเพชรหรือสะพานแดงตรงนี้นะครับ พักโฮมสเตย์ ไปดำน้ำชมปะการัง แล้วก็ที่ขึ้นชื่อก็คือเรื่องของอาหารทะเล ที่มีแต่ความสดแล้วก็ปลอดจากสารเคมี ในฤดูผลไม้ก็จะมี เงาะทุเรียนมังคุดลองกองนะครับโดยเฉพาะทุเรียนชะนีเกาะช้างนะครับ ก็มาทานได้ที่นี่เลยนะครับที่เกาะช้าง
อืม
ส่วนหนึ่งธรรมชาติก็ได้พักผ่อน
ครับ
ปรับปรุงตัวเองได้ฟื้นฟูนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ปะการังก็ดีชายหาดนะคะเราจะเห็นว่าวันนี้ชายหาดของเกาะช้างเนี่ยกลับมาสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะคะหรือยิ่งกว่าเดิมคุณต้องลองมาสัมผัสค่ะ
ขณะนี้นะครับ จังหวัดตราด อำเภอเกาะช้างและเกาะหมากเกาะกูดนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ มีธรรมชาติฟื้นตัวกลับมาอย่างสวยงามทะเลใสน้ำสวยขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้เข้ามา เที่ยวและก็พักผ่อนในจังหวัดตราดของเรานะครับ
ก็เชิญชวนนะครับ มาเที่ยวเกาะช้างนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับมี สิ่งหลายอย่างนะครับ มีทั้งน้ำตกมีทั้งทะเลมีทั้ง การกิจกรรม เกี่ยวกับทางน้ำนะครับหรือการเดินศึกษาธรรมชาตินะครับก็มีทุกอย่างในที่เดียวกันนะครับซึ่งมาแล้วก็คุ้มค่านะครับแล้วท่านก็จะได้รับความประทับใจจากคนเกาะช้างซึ่งมีน้ำใจไมตรีที่ดีนะครับ
เกือบ2 ปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับที่ธรรมชาติบนพื้นที่เกาะช้างนั้นได้มีโอกาสพักผ่อนและฟื้นคืนกลับมาสวยงามกว่าเดิม ภาคการท่องเที่ยวก็มีโอกาสนะครับได้ปรับปรุงอาคารสถานที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับแต่สิ่งสำคัญก็คือนักท่องเที่ยวทุกคนนั่นแหละนะครับเวลามาเที่ยวก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และอย่าลืมเรื่องการเว้นระยะห่างด้วยเพื่อการท่องเที่ยวของไทยนั้นฟื้นคืนมาอย่างยั่งยืนครับ